วิธีจัดทำรายงานการเงินกสศเรื่องการลงวันที่พร้อมลายเซ็น ลายเซ็นจะแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ หนึ่ง ลายเซ็นในส่วนของภาคี จะมีให้ลงนามทั้งในหน้ารายงานการเงินประจำงวด และรายงานสรุปปิดโครงการ โดยในหน้ารายงานการเงินประจำงวด จะมีให้ลงนามทั้งส่วนของผู้รับผิดชอบโครงการ และเจ้าหน้าที่การเงินโครงการตามภาพนี้ค่ะ และ สอง ลายเซ็นส่วนของผู้สอบบัญชี จะมีให้ลงนามในหน้ารายงานการเงินประจำงวด โดยจะแบ่งออกเป็นสองกรณีได้แก่ กรณีระหว่างงวด ให้ทางผู้สอบบัญชีลงนามตามวงกลมสีเขียวนี้ค่ะ แต่หากเป็นกรณีงวดปิดโครงการ ให้ทางผู้สอบบัญชีลงนามตามวงกลมสีแดง พร้อมทั้งลงนามในหน้ารายงานสรุปปิดด้วยนะคะ โดยจะขอเริ่มในส่วนของภาคีนะคะ เงื่อนไขที่หนึ่งจะต้องเป็นวันที่ที่อยู่ภายหลังวันที่สุดท้ายในสมุดรายวันรับจ่าย จากภาพตัวอย่างค่ะ รายการสุดท้ายคือวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ค่ะ หมายความว่าภาคีควรลงนามหลังวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ค่ะ เงื่อนไขที่สอง จะต้องเป็นวันที่ก่อนที่ผู้สอบจะได้รับเอกสารจากทางภาคี ในส่วนนี้สามารถตรวจสอบได้จากหน้าสุดท้ายของ ซี พี เอ Checklist ค่ะ จากภาพตัวอย่างนะคะ เงื่อนไขที่สอง ผู้สอบระบุว่าได้รับเอกสารจากภาคีในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกเจ็ด ดังนั้นภาคีควรลงวันที่ก่อนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และสุดท้ายค่ะ เงื่อนไขที่สาม จะต้องลงวันที่ก่อนวันที่ของผู้สอบบัญชี เงื่อนไขนี้สามารถตรวจสอบได้ในรายงานการเงินประจำงวด ซึ่งในส่วนของลายเซ็นของผู้สอบบัญชีจะมีการลงนามพร้อมวันที่เอาไว้ค่ะ จากภาพผู้สอบลงนามในวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกแปด ดังนั้นภาคีควรลงวันที่ก่อนวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกแปด ค่ะ จากสามภาพตัวอย่างนี้เทียบกับสามเงื่อนไขข้างต้น หากภาคีลงนามในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ก็จะตรงตามเงื่อนไขทั้งสามข้อทุกประการค่ะ และต่อไปในส่วนของผู้สอบบัญชี จะมีสามเงื่อนไขดังนี้ค่ะ เงื่อนไขที่หนึ่ง เช่นเดียวกันกับเงื่อนไขของทางภาคีค่ะ คือจะต้องเป็นวันที่ที่อยู่ภายหลังรายการสุดท้ายในสมุดรายวันรับจ่าย ตามภาพตัวอย่างนี้นะคะ หมายความว่าผู้สอบควรลงวันที่ภายหลังวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม หกเจ็ด ค่ะ เงื่อนไขที่สอง จะต้องเป็นวันที่เดียวกัน หรือเป็นวันที่ภายหลังวันที่ที่ผู้สอบได้ทำการตรวจสอบค่ะ เงื่อนไขนี้สามารถตรวจสอบได้ในเอกสาร รายงานผลการตรวจสอบของผู้สอบบัญชี ซึ่งจะอยู่ในส่วนของวันที่ที่ตรวจสอบ ตามภาพนี้เลยค่ะ แต่อย่างไรก็ดี ในเงื่อนไขที่สอง ควรตรวจสอบความสอดคล้องกันของวันที่ด้วยนะคะ เนื่องจากวันที่ที่ตรวจสอบควรอยู่ภายหลังวันที่ที่ผู้สอบได้รับเอกสารจากทางภาคี หรืออย่างน้อยควรเป็นวันที่เดียวกัน ไม่ควรเป็นวันที่ก่อนหน้าค่ะ และสุดท้ายเงื่อนไขที่ สาม จะต้องเป็นวันที่หลังวันที่ของภาคี เงื่อนไขนี้สามารถตรวจสอบได้ในรายงานการเงินประจำงวดตามภาพนี้เลยค่ะ จาก สาม ภาพตัวอย่างนี้เทียบกับ สาม เงื่อนไขข้างต้น หากผู้สอบลงวันที่ ห้า มกราคม หกแปด ก็จะตรงตามเงื่อนไขทั้ง สาม ข้อทุกประการค่ะ ทางภาคีสามารถติดต่อเพื่อปรึกษาหรือสอบถามเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนี้ หากมีประเด็นที่สงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ